SANOYouTube สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สโนน้อยนะคะ คือชื่อเล่นนะคะ ค่ะ สโนน้อยก็มาส่งอาหารนะคะ ที่สวนผักนะคะ ก็เลยขอพี่เขาถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ่ายรูปมาให้ดูกันนะคะว่าเขาปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ เขาก็จะทำเป็นมุ้งนะคะ ก็เป็นมุ้ง โอ้
เก็บ
ยุงกัด
กิน
ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บลูกตะขบกินนะคะ ช่วงที่รอพี่เขามารับอาหารนะคะ เราก็จะเก็บลูกตะขบกินไปก่อนค่ะ ก็ถ่ายรูปเล่นรอไปเรื่อยๆนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งค่ะ มาส่งอาหารนะคะ ชมวิวไปก่อนเนาะ เขาจะกางมุ้งให้ผักนะคะ นี่รดน้ำอยู่
อันนี้
สโนน้อยก็ไปแอบถ่ายเด้อ ไปแอบถ่ายเด้อ
อ๋อ ฮัลโหล ปลูกแล้วแล้วเจ๊เนี่ย
ไปแวะ
อ๋อ เพิ่นรดน้ำจ้ะพี่น้อง ดีเนาะ ได้เฮ็ดงานอยู่กับต้นไม้
บรรยากาศดีๆ เนาะ ชอบอะ